น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม สอง ทุกคน วันนี้นะคะเราเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ แต่วันนี้เราจะเป็นการหามัธยฐาน การหามัธยฐานอะไรคือค่าของมัธยฐานนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันจากคลิปนะคะไปชมกันได้เลยค่ะ
Hi Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬาเย้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย go สำหรับมัธยฐานหรือ median นะคะ คือค่ากลางของข้อมูลเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือใครถนัดเรียงจากมากไปน้อยก็ได้ เพราะ median ก็คือเหมือน middle ตรงกลางเลยค่ะ คือหาตัวเลขในตำแหน่งตรงกลาง ทำยังไง how to ชวบมาครูเพลงสรุปมาให้ทั้งหมดสาม step ด้วยกันนะคะ step แรกเราจะเรียงข้อมูลจำไว้เลยนะ เรียงข้อมูลสำคัญที่สุดสำคัญมากกว่าสูตรด้วยซ้ำบางคนตกม้าตายตรงที่ไม่เรียงข้อมูล เรียงข้อมูลจะเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ เพราะว่าเมื่อเราเรียงแล้ว เรามุดหัวมุดหางไงตรงกลางก็คือตัวเดิมหรือคนเดิมนั่นเองค่ะ อ่า step สองนะคะ หาตำแหน่งกลางจากสูตรมัธยฐานหรือ median นะคะ เท่ากับ n บวกหนึ่งหารด้วยสอง ซึ่ง n ก็คือจำนวนข้อมูลยังจำได้เนอะ n คือจำนวนข้อมูลนะคะ และสาม ค่ามัธยฐานที่ได้คือตัวเลขในตำแหน่งกลางนะคะ ข้อสองเราหาตำแหน่งมาแล้วนะ เราตำแหน่งที่ได้ไม่ใช่คำตอบของค่ามัธยฐานนะ แอดแอด แต่ตำแหน่งที่ได้นั้นเราไปนั่งไล่เลยจากข้อมูลที่เราเรียงว่าตัวนั้นน่ะคือตัวเลขอะไร นำตัวเลขนั้นมาตอบเป็นค่ามัธยฐาน อ่า ถ้าเกิดใครยังงง trick หรือ how to ของครูเพลงไปลองดูสไตล์โจทย์อาจจะเข้าใจมากขึ้นค่ะ สำหรับโจทย์สไตล์แรกนะคะ exercise ที่เจ็ด จงหาค่ามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ คุณครูให้มาคือ สี่ เจ็ด สิบ เก้า สามสิบสอง เจ็ด ห้าสิบสอง และ แปด สังเกตไหมว่าข้อมูลไม่เรียง อ่ะ ข้อมูลมันตุกติกนะนักเรียน อ่ะ ใครยังจำสาม step ไม่ได้ครูเพลงขึ้นทวนไว้ให้ช่วย step แรกค่ะ เรียงข้อมูล เราเริ่มเรียง คุณครูถนัดเรียงจากน้อยไปมาก อ่ะ ใครเรียงจากมากไปน้อยก็ได้นะ คำตอบได้เท่ากัน คุณครูขออนุญาตเรียงจากน้อยไปมาก จะได้เป็น สี่ ห้า เจ็ด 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 เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบห้า และ สิบหก ค่ะ เมื่อเราเรียงข้อมูลเสร็จแล้ว มาสู่ step ที่สอง คือหาตำแหน่งจากสูตร median นะคะ เท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองค่ะ เราก็ขึ้นเลย ตำแหน่งของข้อมูลจากสูตร n บวกหนึ่งส่วนสอง ซึ่ง n มีกี่ตัว นับ หนึ่ง สอง สาม จิ๊ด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  นับตัวเลขว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเลข สิบเอ็ด ได้เท่ากันไหมคะ อ่า แล้วก็ สิบเอ็ด ไปแทนตัวตัวแปร n เป็น สิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนสอง มีค่าเป็น หก ค่ะ นักเรียนอย่าใจร้อนตอบ หก นะ แอดผิดทันที หก คืออะไรคะ คือตำแหน่งในตัวเลขที่หกนะ ค่ามัธยฐานที่ได้คือตำแหน่งของตัวเลขในตำแหน่งที่หก อ่ะ เราต้องไปนั่งไล่ข้อมูลที่เราเรียงมาว่าตำแหน่งที่หกเป็นตัวเลขไหน ถึงจะตอบตัวเลขนั้น ไม่ใช่ตอบหกนะคะ เราไปนั่งไล่ค่ะ เริ่มตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขสี่ใช่ปะทันปะตำแหน่งที่สองขยับมาคือเลขห้า ตำแหน่งสามถัดมา ตำแหน่งสี่ ตำแหน่งห้า ยังไม่ถึง ตำแหน่งสุดท้าย ถึงแล้ว ตำแหน่งที่หก ดังนั้นตัวเลขนั้นคือเลขเก้านั่นเอง ดังนั้นข้อที่เจ็ดจะได้ว่าคำตอบของข้อนี้คือมัธยฐานมีค่าเป็นเก้าค่ะ เออ ใครที่ไม่โดนโจทย์หลอกเยี่ยมมาก ปรบมือให้ตัวเอง แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดใช้สูตร ครูเพลงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่นิยมจำสูตรค่ะ แน่นอนว่าครูมากับสูตรลัดแน่นอนค่ะ อ่า เทคนิคลัดนะคะ บายครูเพลง เริ่ม กรณีที่ข้อมูลไม่เยอะนะ วงเล็บคือข้อมูลไม่เยอะ หนูสามารถเขียนเรียงได้เนี่ย หนึ่ง เราจะเรียงข้อมูลเหมือนเดิม จำไว้ว่ามัธยฐานสำคัญที่สุดคือการเรียงข้อมูล คุณครูก็ใช้ข้อมูลเดิมที่เราเรียงไว้อยู่แล้วเนี่ย step ที่สอง ไม่นิยมสูตรค่ะ เราจะตัดหัวท้าย หัวท้ายไปก่อนอะไปทีละคู่พร้อมๆกัน และตัวกลางที่เหลือนะคะ ตัวเลขตัวกลางที่เหลือจะเป็นค่ามัธยฐานทันที อ่ะ มาเริ่มตัด ตัดตัวซ้ายมือสุดกับขวามือสุดออกก่อนนั่นคือ สี่ และ สิบหก ชวบอันนี้คือคู่แรก คู่ถัดมาขยับเข้ามาค่ะ ชวบ คู่ที่สาม ชวบ คู่ที่สี่ ชวบคือเราจะบีบเข้ามาตรงกลางเรื่อยๆค่ะ คู่ที่ห้า ชวบ อ่า เห็นไหมคะ ตัวและไอตัวตรงกลาง ตัวสุดท้ายที่โผล่นั่นคือเลขเก้า ซึ่งเก้านี่แหละจะเป็นคำตอบของมัธยฐานในข้อนี้ค่ะ ดังนั้นก็เลยตอบเก้า ได้คำตอบเดียวกับการใช้สูตรเลย เห็นไหม เทคนิคลัดง่ายมาก อ่ะ ไปลองดูข้อที่แปดนะคะ เผื่อใครแบบใจร้อนอยากใช้ความรู้ที่ครูให้มา หามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ อ่ะ ดูเห็นปะโจทย์ไม่เรียงเหมือนเดิม สี่ เจ็ด สิบ เก้า กระโดดมาสาม step แรกของเรายังเหมือนเดิมค่ะ คือเรียงข้อมูล อันนี้ครูจะทำให้ดูแบบใช้สูตรก่อนนะคะอ่าเผื่อบางคนถนัดใช้สูตร เราจะเรียงข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะใช้สูตรหรือไม่ใช้สูตรต้องเรียงเสมอในเรื่องของมัธยฐาน เมื่อเรียงเสร็จแล้วหาตำแหน่งจากสูตรกลางคือ n บวกหนึ่งส่วนสอง ซึ่งลองนับซิมีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัว ติ๊กตักติ๊กตัก สิบตัว อ่า เท่ากันไหมคะ จะได้เป็น สิบ บวกหนึ่งส่วนสอง ซึ่งก็คือ สิบเอ็ด ส่วนสอง ได้มีค่าเป็น ห้าจุดห้า เอ๊ะ ข้อนี้ตำแหน่งอยู่ที่ ห้าจุดห้า ค่ามัธยฐานคือตัวเลขในตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า แต่ตัวเลขตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า มีไหม ไม่มี ปกติแล้วจะมีตำแหน่งที่ห้า แล้วก็กระโดดไปตำแหน่งที่หกเลยใช่ปะ แต่ตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า มันคืออยู่ตรงกลาง ระหว่างตำแหน่งห้ากับตำแหน่งหก อ่า ดังนั้นการหาตัวเลขตรงกลางระหว่างตำแหน่งห้ากับตำแหน่งหก หนูก็ไปหาเลขนั้นสองตัวแล้วบวกการหารสอง เหมือนถัวเฉลี่ยกันตรงกลาง ยังใช้เรื่องค่าเฉลี่ยมาช่วยนะคะ ไปไล่ดูตำแหน่งห้าค่ะ เริ่มตำแหน่งหนึ่ง สอง ถัดมา สาม ยังไม่ใช่ ถัดมา สี่ ไม่ใช่ ใกล้แล้ว ตำแหน่งห้า มาแล้วค่ะ ตัวแรกคือ เจ็ด ตำแหน่งหก มาแล้วค่ะ ตัวที่สองคือ แปด ที่จริงบางคนคิดได้อยู่แล้วแหละว่าตัวเลขตรงกลางระหว่าง เจ็ด กับ แปด คืออะไร ตรงกลางคือ เออ เจ็ดจุดห้า อ่ะ ได้คำตอบเท่ากันไหม ก็มาดูใช้สูตรคือ ตรงกลางระหว่าง ห้า กับ หก นะคะ ก็คือไอ้ตำแหน่งที่ ห้า กับ หก นะคะ คือตัวเลข เจ็ด บวก แปด หารด้วย สอง ซึ่งมีค่าเป็น สิบห้า ส่วนสอง ซึ่งได้ เจ็ดจุดห้า เท่ากันกับคิดลัดเลยเนาะ อันนี้คือใช้สูตร อ่ะ มาลองดูแบบไม่นิยมใช้สูตรบ้าง สไตล์ครูเพลงนะคะ ใช้เทคนิคลัด เหมือนเดิมเลยคือเรียงข้อมูลแบบที่เราเรียงไว้อยู่แล้ว ตัดหัวท้ายตายก่อนค่ะ เริ่มคู่แรก ไป คู่สอง ไป คู่สาม ไป คู่สี่ ไป คู่ห้า ไป อุ้ย เพลินค่ะ ตัดแล้วไม่เหลือตัวเลขตรงกลาง อย่าหาทำนะคะ นักเรียน ระวังนะคะ ถ้าตัดแล้วไม่เหลือเลขตรงกลาง นั่นคือโจทย์มีจำนวนคู่ตัว เพราะว่ามันตัดไปอย่างละคู่คู่คู่ จนหายไปหมดเลย นักเรียนจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่เหลือตรงกลาง เราจะนำเลขคู่ตรงกลางคู่สุดท้ายก่อนที่เราจะตัดแล้วไม่เหลืออะไรกันเนี่ย มาบวกกันแล้วหารด้วยสอง เพื่อหาตำแหน่งค่าตรงกลางก็คือค่ามัธยฐาน เหมือนเมื่อกี้ สองเราจะต้องเอาสองตัวมาบวกกันหารสองนะคะ ดังนั้นเราถอยก่อน ถอยคู่รองสุดท้ายคือเจ็ดกับแปดใช่ไหมคะ อ่า หนูจะต้องเอาสองตัวตรงกลางเนี่ยบวกกันหารสองจะได้ค่ามัธยฐานที่ได้ออกมา ก็กลายเป็นเจ็ดบวกแปดหารด้วยสอง ซึ่งก็คือ สิบห้าส่วนสองได้เป็น เจ็ดจุดห้า ซึ่งบางคนอาจจะคิดลัดได้อยู่แล้วว่าตัวเลขตรงกลางระหว่างเจ็ดกับแปดก็คือจุดห้าใช่ไหมคะ จะได้เป็น เจ็ดจุดห้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการหามัธยฐาน ซึ่งครูแอบสรุปเป็นเทคนิคลัดมาให้ในกรณีที่ข้อมูลไม่เยอะนะคะ เราจะทำอันแรกเลยคือเรียงข้อมูลสำคัญมาก เรียงข้อมูล step ที่สอง หัวท้ายแต่ก่อนตัดไปทีละคู่ค่ะ บีบไปจนถึงตัวกลาง ตัวกลางที่จะเป็นมัธยฐาน แต่ แบ่งเป็นสองกรณีนะ ถ้าข้อมูลมีคี่ตัว หนูจะเหลือตัวเลขตรงกลางแน่นอนแบบข้อแรกเนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดข้อมูลมีคู่ตัวแบบข้อที่สอง หนูจะต้องนำสองตัวตรงกลางที่บีบมานะคะ บวกกันหารด้วยสองเพื่อหาตัวเลขตรงกลางเนาะ เพราะว่ามันตัดแล้วมันจะหายไป อันนี้คือสรุปเทคนิคลัดนะคะ ใครมีปากกาจดไว้ให้ดีเลยนะ จดไว้ให้ดีนะ เทคนิคนี้ไม่บอกใครนะคะ แล้วคุณครูขอแถมโจทย์ปัญหาที่มีความซับซ้อนเพิ่มอีกนิดนึงเกี่ยวกับค่ามัธยฐานมาให้ดูใน exercise ที่ เก้า ค่ะ ไปลองดูกัน สำหรับ exercise ที่ เก้า นะคะ คะแนนสอบของนักเรียน ยี่สิบ คนเป็นดังตาราง อ่า มาลองดูตารางกันบ้าง ไม่ต้องกลัวนะ วิธีการอ่านตารางนะคะ แถวบนคือคะแนน แถวล่างคือจำนวนนักเรียน หมายความว่าอะไร หมายความว่านักเรียนที่ได้ เก้า คะแนน มี สาม คนนั่นคือมี เก้า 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 เบิ้ลกันมี สาม ตัว ถัดมานักเรียนที่ได้คะแนน สิบสาม คะแนน มีกี่คน ข้างล่าง ห้า คน หนูก็มีนึกภาพในหัว มี สิบสาม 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 เนี่ยเรียงกัน ห้า ตัว สิบสี่ คะแนน มีเรียงกัน เก้า ตัว อ่า ประมาณนั้น โจทย์ถามว่าแล้วค่ามัธยฐานของคะแนนในการสอบครั้งนี้เป็นเท่าใด อ่า เขาถามหามัธยฐานเราก็ขึ้นทริคของครูเพลง สาม step อันนี้ใช้สูตรก่อน หนึ่ง เรียงข้อมูล เราก็เริ่มเรียงข้อมูลนะคะ ไล่คะแนนจากน้อยไปหามากนะ เราต้องเรียงคะแนนนะคะ เพราะว่าเขาถามหามัธยฐานของคะแนนสอบ เก้า คะแนน สาม คนก็เริ่มเรียงข้อมูลเลยค่ะ มา มี เก้า เบิ้ลมา สาม ตัว เก้า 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 ทันไหม สิบสาม คะแนน ห้า คนขึ้น เชฟ นี่ สิบสี่ คะแนน เก้า คน เรียงเป็นตับไป เก้า ตัวค่ะ อ่า สิบเจ็ด คะแนน สอง คนก็ สิบเจ็ด สิบเจ็ด และ สิบเก้า คะแนนอีกหนึ่งคนก็แถม สิบเก้า ไปอีกหนึ่งตัว นี่คือข้อมูลของคะแนนที่เราเรียงเรียบร้อยแล้ว step แรกผ่านไป ปลอดภัยและเรียงข้อมูล step ที่สอง หาตำแหน่งจากสูตร มัธยฐานคือ n บวกหนึ่งส่วนสองค่ะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า n คือจำนวนในห้องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คนเนอะ โจทย์ให้มาอย่างชัดเจน หนูก็แทนค่าเป็น ยี่สิบบวกหนึ่งหารด้วยสอง ซึ่งมีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ดส่วนสอง ได้ สิบจุดห้า เราไม่ต้องไปกลัวแล้ว ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ก็คืออยู่ระหว่าง สิบ กับ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ไปนั่งหาค่ามัธยฐานคือตัวเลขในตำแหน่งที่ สิบจุดห้า เราก็เริ่มเลยค่ะ ตัวเลขในตำแหน่งที่ สิบ และตำแหน่งที่ สิบเอ็ด คืออะไร เราก็นั่งไล่ ตำแหน่งที่ สิบ คืออะไร เริ่ม ตัวหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ ตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ ตัวห้า ยังห่างไกล ปลอดภัย ตัวหก อ่ะ ตัวเจ็ด ยังไม่ใช่ ตัวแปด ยังไม่ใช่ ตัวเก้า ใกล้แล้วค่ะ ตัวที่สิบ อ่า โผล่มาแล้ว ตัวแรกนะคือ สิบสี่ นั่นเอง และตัวที่ สิบเอ็ด ก็คือ สิบสี่ เหมือนกันใช่ไหมคะ ซึ่งตำแหน่งตรงกลางตัวเลขระหว่าง สิบสี่ กับ สิบสี่ หนูก็เดาได้อยู่แล้วว่า เออ มันคือเลขเดิมก็คือ สิบสี่ ใช่ไหม หรือจะใช้สูตรก็ได้เป็น สิบสี่ บวก สิบสี่ หารสอง ซึ่งก็คือ ยี่สิบแปด ส่วนสอง ได้ สิบสี่ เท่ากันค่ะ ดังนั้นมัธยฐานของคะแนนในการสอบครั้งนี้ก็เลยมีค่าเป็น สิบสี่ คะแนน อ่า อันนี้คือใช้สูตรนะคะ แต่แน่นอนว่าระดับเราไม่ใช้สูตรเพราะว่าจำไม่ได้ อ่ะ ก็ยังใช้ สาม step เหมือนเดิม เอ้ย สอง step เนาะ แค่เรียงข้อมูลก็ตัดหัวท้ายตายก่อนนะคะ อ่ะ มาเริ่มกัน เรียงข้อมูลเราเรียงไว้อยู่แล้ว อ่ะ เก้า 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 สิบสาม ห้า ตัวยังจำได้ไหม หลังจากนั้นนะคะ ตัดหัวตัดท้ายตายก่อนค่ะ แต่ระวังนะ ข้อนี้มี ยี่สิบ คน ซึ่งข้อมูลเป็นจำนวนคู่ต้องเหลือคู่ตรงกลางนะคะ อ่ะ เริ่มตัดคู่แรก หัวท้ายตายก่อน ไป อ่า คู่ที่สอง ไปค่ะ คู่ที่สาม เออ คู่สี่ เออ หายไป คู่ห้า คู่หก คู่เจ็ด ยังไม่หมด คู่แปด คู่เก้า อ่า อย่าตัดคู่สุดท้ายเพลิน อย่าตัดเพลิน คู่สิบไม่ได้ เหลือตรงกลางคือ สิบสี่ กับ สิบสี่ ดังนั้นมัธยฐานคือตัวเลขระหว่าง สิบสี่ กับ สิบสี่ หนูจะมีอะไรแทรกกลางระหว่างเราได้ไหม ระหว่าง สิบสี่ กับ สิบสี่ ไม่มี ซึ่งตัวกลางนั้นก็คือ สิบสี่ อยู่ดี หรือถ้าเกิดใครยังอยากคำนวณก็ สิบสี่ บวก สิบสี่ หารด้วยสอง ซึ่งก็คือ ยี่สิบแปด ส่วนสอง ได้ สิบสี่ เหมือนกัน คำตอบได้เท่ากับใช้สูตรเลย เห็นไหมคะว่ามัธยฐานเรามีทั้งใช้สูตรกับเทคนิคลัดเนาะ เออ เทคนิคลัด สอง สองสเต็ปง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เป็นไงบ้างคะ ได้เรียนจากคลิปกันไปแล้ว อ่า มัธยฐานก็คือค่าที่ อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ ถ้าเราพูดง่ายๆก็คือถ้าจำนวนของเรานะคะ หรือข้อมูลของเรา เราได้มา เราได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะต้องนำข้อมูลเหล่านั้นมาจัดเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปหามาก แล้วดูว่าค่าที่อยู่ตรงกลางคืออะไรใช่ไหมคะ อ่า ถ้าจำนวนข้อมูลของเรามีอยู่เป็นจำนวนคี่ค่าตรงกลางก็คือ อ่า ค่ากลางเป็น เป็นเลขนั้นไปได้เลย แต่ถ้าข้อมูลของเรามีอยู่เป็นจำนวนคู่ เช่นมีอยู่สิบจำนวน เราก็ต้องนำจำนวนที่ห้ากับหกมาบวกกันแล้วหารสองเพื่อหาตำแหน่งของมัธยฐานนะคะ ก็จะได้ค่าของมัธยฐานออกมานะคะ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจให้กับพวกเรานะคะ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ทั้งหมดมีสี่ข้อใหญ่ อ่า ครูให้พวกเราทำสามข้อนะคะ ทำสามข้อลงสมุดเลย ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามครูมาได้ส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ